หนูดีchannel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่น้องหนูดีและพ่อบาสเราอยู่ที่ไหนคะ บึงชะ
ตัว
ฉวากค่ะวันนี้เรามาดูปลานะคะ เดี๋ยวจะให้หนูดีเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ ปลาเยอะไหม เยอะตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย มีปลาตัวเล็กไหมคะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็มีเหรอ อ๋อ ถ้างั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย Let's go
บ้านหนูดีอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ เราใช้เวลาเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรี 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งก็คือบึงฉวากนั่นเองค่ะ
หนูดี ดีไปไหนคะ ดูไหนคะยีราฟเหรอ อุ้ยพาไปดูปลาต่างหาก ไปตรงไหนคะ พร้อมแล้วไปกัน
เลย
ไปไหนขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อยค่ะ <laughs> เอาละ
วันนี้พ่อบาสพาหนูดีนะคะ เข้าชมอาคารที่1นะคะ ก็จะเป็นอาคารพันปลาน้ำจืด และมีสัตว์น้ำเค็มด้วยค่ะสำหรับอาคารที่ 3 อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีสันโลกใต้ทะเลนะคะ เพื่อนๆสนใจ Baby Shark ก็เข้าไปดูได้นะคะ พร้อมแล้วตามหนูดีกับพ่อบาสไปชมกันเลยนะคะ ว่าภายในอาคารที่ 1 มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อะไรนะ ตัวอะไรอะคะ ปลาอะไรลูก
เนี่ย
ตัวใหญ่เนอะปลาเทโพ ปลากระแหนี่ค่ะอู้ตัวใหญ่มากเลย ปลาตะภาพปลาปีก ปลาจระเข้นะคะดีเนี่ยโอ้แล้วก็มีปลากดหางแดงอเมซอนใช่ไหมไหนปลาจระเข้อยู่ไหน นี่ ปลาอะไรดูโอ้ย
เนี่ยดูอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ต้นไม้ ก่อนไม้ไหนต้นไม้
เนี่ย
ฮะอะไรคะ
จิกก็
แล้วอ๋อมาสแกนได้ค่ะเนี่ยสแกนชื่อปลาก็ได้นะ ใช่ ในปลาคะ
เอากินป้า
อืม
ไปอันนี้จี
ตัวอะไรลูกดูซิตัวอะไรคะ เต่าหมูบินนี่ไงเต่าหมูบิน
เขาชอบสีแบบว่าพญานาค
เนี่ย
ปลานิโมปลานิโม
ป้าป้าเนี่ย
อันนี้โม่
ปลาดีมาก เนี่ย
อันนี้โม่ ตัวเล็กนะตัวเล็กนะ จับได้
นี่ปลาปลากระเป้าเนี่ยปลาปลากระเป้า
เฮ้ยฟังแล้ว
ปลากระเป้า
ด้านนอกอาคารก็จะมีการโชว์วิวัฒนาการของจระเข้ด้วยนะคะ ตั้งแต่เป็นไข่ฟักเป็นตัวแล้วก็กลายเป็นจระเข้นะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ หนูดีจะพาไปชมอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะ และนี่คืออุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ความยาวประมาณ 8.5 เมตรค่ะ เด็กๆสามารถเดินลอดผ่านใต้ตู้ปลาได้เลยนะคะ เดินออกมานอกตัวอาคารนะคะ หนูดีจะพาไปชมบ่อจระเข้น้ำจืดนะคะ อยู่ในพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ค่ะ เป็นจระเข้น้ำจืดขนาดประมาณ 1.5 เมตรถึง 4 เมตรนะคะ ตามหนูดีไปชมกันเลยค่ะ หลังจากชมจระเข้เสร็จหนูดีก็เริ่มบ่นอยากกลับบ้านแล้วสิคะได้เวลากลับบ้านอีกแล้วค่ะ แวะซื้อกรอบรูปก่อนกลับกันสักหน่อยนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ
เขาเอียงแอคอยู่นะ
รูปใครอะคะ
โชว์แม่ดิโชว์แม่ดิโชว์
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หนูดีchannel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ